กได้ง่ายหรือบวกกับคุณใสก็ไม่รู้
เอาแล้วเอา
มีไหม
จะใครอ่ะ
แล้วเอาแล้วเอาแล้วโยงแล้ว
เออเขาบอกว่าปีนี้มีคนเล่นของอันนี้เรื่องจริง
เหียนเหียนหลอนม
มันเฮียจะตายปี
เธอคิดว่า
าก
เนี้ย
ฉันถามเธอจริงๆซามิน่าที่อยู่ในกองเธอว่าเธอเชื่อไหมเรื่องนี้
อืม เออ
คำถาม
แต่ฉันก็ไม่เชื่อนะ
อ่ะหนูเอาเป็นว่าอย่างนี้นะมีอยู่สองคนที่เดินมาจับตัวหนูแล้วพูดว่าเธอดีขึ้นไหมครั้งที่หนึ่งเธอ
อ่า
เอาแล้ว
ดีขึ้นไหมครั้งที่สอง
เอาแล้ว
แล้วมีอยู่แค่สองคนที่จับตัวหนูแล้วทุกครั้งที่จับตัวหนูหนูวิ่งเข้าห้องน้ำไปอาเจียน
คือใครและใครคะ
พูดได้ป่ะพูดได้ป่ะหรือไม่ได้
ขอหลังไมค์ขอหลัง
พูดได้
อย่าพูดอย่า
ไมค์
ไหมคะ
พูดอย่าพูดพูดไม่ได้พูดไม่ได้
อย่าพูดไม่ได้โอเค
ขอหลังไมค์
เป็น secret เป็น secret
พูดไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงไม่ได
ไม่ได้แล้วดูห้น้าดูหน้าดูหน้าเอ้ยดูหน้า
นะ เออเออ
ดูหน้าตมีหน้าแบบ
ไหนพิมพ์สิ
เอาแล้วพิมพ์แล้ว
เดี๋ยวเธอต้องพิมพ์
ระวังเห็นนะระวังเห็น
พี่
เห็นไหม
นะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวอย่าหาเรื่องให้หนู
ไม่ได้พี่ไม่ได้ เอาเอาหลังนี้ก่อนเออ
คุยกันข้างนอกคุยกันข้างนอก
เอาเหรอมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เห็นไหมก็ฉันบอกกันแล้วเธอยังเจอเลยแอนนา
ชอบมีคนบอกว่าเรียกผสมหนึ่ง
แอนนาก็เจอแต่แอนนาไม่คิดไปเอง
เฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์
เออเมลนี่เหรอ
เฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์หนึ่ง
จะแพ้อาหารทะเลเหรอ
หนู ตอนแรกอะหนูแค่กุ้งอย่างเดียวแต่ตอนนี้คือทุกอย่างที่เป็นทะเลหนูปัดหมดเพราะว่า
อ๋อ
โดนแล
มันโดนหมด้แล้ว
ว
เดี๋ยวมันใจนั่นเนาะเดี๋ยวมัน
ใช่เดี๋ยวมันใช่
โดนรูปแล้วแม่
แพ้
ใช่แต่หนูอะหนูพูดตรงๆว่าตอนแรกอะหนูไม่เชื่อ มีมีคนพูดว่าแบบมันมีคนทำของนาอะไรเงี้ยหนูบอกว่า จะสักเท่าไหร่กันเชียวเจอกู
นี่ก็แบบ
เออวูดูวู
หน่อย
อ้วก
ดู
กูกูล่วงเลย
เลย อ้วกเลย
ต่อไปนี้จะไม่จะไม่ปากดีแล้วเรื่องพวกนี้
อุ้ยน่าเชื่อเนาะ
มา
นี่คุณชารู้ไหมว่าเป็นเป็นเรื่องที่คนก็พูดกันเยอะนะ
เออ
ว่า
อันนี้รู้จากนางงามประมาณหก
แต
หกคนแล้วนะ
่แต่ไม่ใช่แค่หนูที่ล่วงนะในกอง
อ
เออื นี่ชอบทำเสียงแบบ
ม
secret นะ
มีมากกว่านี้อีกเหรอ
มีอีกสองสามรายที่ล่วงแล้วเจอวิธีเดียวกันคือการลูบแขน
ตายแล้ว ไม่ก็คือขึ้นในแท็กว่านางลูบ
แจกนางรูปแล้ว
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
หนึ่ง
รูปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดินมาเป็นยังไงบ้างซามิน่า
ใช่ไม่ไม่แม่วิธีมันไม่ใช่แบบนี้
ไม่
ทำทำทำสิทำทำทำ
นะเหมือนมันเป็นแบบนี้มันคือการแบบนี้เป็นยังไงบ้าง สุดที่ข้อแขน
อ๋อเขามีเขามีจุดเขามี
อ่า
หนึ่งยกขึ้น
จุด
เป็นยังไงบ้าง แล้วไป
เห็นไหม
มีคนลุกด้วยอ่ะ
เห็นไหม
ก่อนหน้านั้นคือไม่เป็นอะไร
ยังไง
ก่อนหน้านั้นคืออาการเราก็เหมือนทรงๆแต่ทุกครั้งที่เขาแตะตัวเราจะรู้สึกไข้หัวสั่นอะไรมาแล้วแต่วิจารณญาณ
เออ โอ้โห เมนตอนเนี้ยขึ้นแบบ
แต่
ไม่ ถ้าเป็นนางงามคนนั้นแล้วทำได้ขนาดนั้นจริงๆฉันบอกเลยว่าเปิดตำหนัก
เปิดตำหนักหมายถึงวันนั้นไปเปิดตำหนัก
ต้อง ต้องขอเรียกคุย
ขลังมากขลังมากแล้ว
ไม่แม่แล้วตอนตอนแรกหนูก็เฮ้ยยังไงวะหนูก็คิดว่ายังไงแล้วมันมีจังหวะดึงที่แบบว่าทุกคนเตรียมตัวจะ standby เข้าขึ้น ชีเปิดโทรศัพท์แล้วท่อง
ว้ายเห็นไหมล่ะแอนนาแอนนา
ฮะ
พระเจ้าพี่สุดเลย
เกลียดจริงจริงเฮ้ย
แหม
ชูนนี่แหม
สนุกจังเลยอ่ะ
ชอบกัน
ชา
ฮะ
แหมเชิญมาถูกคนมากเลยนะวันเนี้ย
ฮะ
ชีเปิดโทรศัพท์แล้วท่องแล้วทั้งทั้งครึ่งห้องหันมาแบบ
โอ๊ย
ยังไง
ดูตาดูตา
ท่องดังไหมท่องดังไหม
หรือว่าท่องมุมมุบ
มุบมิบมุบมิบมุบ
อ๋อมุมมี
อย่างนี้แบบ
มิบ
แล้วเอามือแล้วถ้าปกติถ้ามันเป็นเรื่องปกติทำไมยูไม่เปิดอย่างนี้ยูเอามือป้องแล้วท่อง
เห็น
อ๋อ
เอาสิ
อ๋อมีแอบปรับป้องท่องเงียบๆเงี้ยเหรอ
คำถามนี้ถามคำ คำถามนี้ถามได้ไหมวะพี่แอนนา ถามว่าที่พูดถึงเนี่ยเข้าสิบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่
้
ได้
ไม่ได
ถ้าไม่เข้า
้
ไม่ได
ไม่ได้เลย
ไม่ได
้
ไม่ได
อ่า
้
้
โอเคโอเคโอเคไม่แกล้งไม่แกล้ง
ทัวร์ลงแน่มีทัวร์ลงแน่
พูดว่าอยู่ในยี่สิบเก้าคนพอ
ถูก
นี่อยู่ใน
เพราะยี่สิบเก้า
ต้อง
ยี่สิบเก้าอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ยี่สิบแปดหนึ่งในยี่สิบแปดไม่เกี่ยว
เอาหนึ่งยี่สิบแปดไม่รับนี่
เออ
แต่เธอไม่ได้ทำใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ยแม่
ถ้าหนูทำนะหนูจะทำให้ตัวเองมง
เธอเป็น roommate กับใคร
เออถ้าทำให้ตัวเองมง
กับเมเยอร์
อ๋อ
ไม่ยาก
ไม่เมเมเยอร์เมเยอร์นางเป็นคนที่น่ารักและในมาก
เมเยอะหรือเมย่า
ไม่ยาก
เมเยอร์นางชื่อเมแต่มีคนชื่อรถเมและชอบเรียกนางผิดนะก็เลยเป็นดรัมเมเยอร์
อ๋อก็เลยเรียกเป็นเมเยอร์อีกคนหนึ่งที่น้องเมย์
อ๋อหมายเลขห้า
อ๋อ
หมายเลขห้า
อ๋อ
ห้าน้องเมย์
ศูนย์ห้านี่ห้าศูนย์นอนด้วยกัน
กับห้าศูนย์เขาก็จะเป็น roommate กัน
แล้วชีก็รู้คุยกันว่าเฮ้ยมึงมึงว่าไงวะเฮ้ยกูก็รู้เฮ้ยหมายเลขนี้อ๋อใช่
มากันเองมากันเอง
งั้นหมายความว่าศูนย์ห้าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะเหลือยี่สิบเจ็ด
เจอ
เหลือยี่สิบเจ็ดแล้ว
นี่
ไว้เก่งมากอีพวกเราก็หลอกล่อ
ตัดเมเยอร์ไปแล้วตัด
ตัดเบรกเยอะไป
น้องเมย์ที่น้องเมย์อ่ะน้องเมย์ศูนย์ห้า
เมเยอร์ไปแล้ว ตัดเมย์ไปแล้ว
เอาเกิดหรือปะตอนนี้ตัดถอยให้แล้วนะ
เออ
ตัดจอยแล้วนะ
ใบเก่งมาก
ยี่สิบเก้าคนเหลืออ่ะให้ไปสองเหลือยี่สิบเจ็ด
หาหาเองหา
เออ
ผม
กันเอง
ตัด
ชื่อแล้ว
ตัดให้อีกเบอร์หนึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามคนที่เปิดประเด็นเรื่องของคุณใสเนี่ยคือใบตองสี่สิบเก้าซึ่งอยู่ด้วยกันตลอดชีเป็น best friend ที่สุดในนั้นตัดให้อีกเบอร์
อ่ะยี่สิบหก
อ่า ตัดตัดสามแล้วนะ
แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
นี่มาหาเราหาใครไม่
ก่อนใบตองอ่ะยิ้มนะ
หานางรูป
เธอรู้ไหมว่าคนบอกว่ายิ้มเนี่ยยิ้มมาแกล้งวูบแกล้งอะไรหรือเปล่าแกล้งแบบ ยิ้มเป็นลมสามรอบ
ก่อน ก่อนยิ้มนะคะเอี่ยม
สายเอียม
สายเอี่ยม
อ่ะตัดไปห้าแล้วป่ะตอนเนี้ย
ไม่ไม่อันนั้นแต่คนที่ไม่ได้เข้ายี่สิบเก้า
จะบอกว่า
โอเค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 
คนที่ยี่สิบเก้า
ยิ้มมาพูดเรื่องนี้ยิ้มมาพูดเรื่องนี้
โอเคอ๋อมีเขาท้วงอยู่
ใช
กับหนูกับพี่จี้
่ รู้อยู่รู้
จริงเหรอ
แต่เราสอง
จริงอันเนี้
อ่ะ
คน
ยรู้
ยกเล่า
น่ะ
จริง
เรื่องยิ้มให้ฟังหน่อยค่ะอ่ะ
แอนนาไม่เชื่อ
ยิ้มยิ้มมาเล่ารอบแรกรอบแรกก็คือรอบแรกเลยเนอะพี่จี้เนาะ
วันนี้คืออร่อย
อืม
รอบแรกเลยก็มาเล่าก่อนที่จะล้มอีกนะก่อนที่จะล้มครั้งแรกยิ้มบอกว่า
อือหือ
วันวันวันที่ไปอ่ะมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็จะเป็นลมสองรอบสาม
นั่นคือ
ใช
รอบ่ เราก็ไม่รู้เป็นอะไรเราก็เอาละ น้องเป็นอะไรเครียดหรือเปล่าเครียดหรือว่าน้องกดดันหรือว่าเรายังคิดในใจว่าน้องเราสงสัยจะเครียดเนอะเลยหาข้ออ้างเรื่องคุณใส่เรื่องอะไรมาบอกเรา
อ๋อเพราะจริงเครียดเออ
เออ
แล้วพอรอบสองก่อนวันล้ม ก่อนวันที่ล้มล้มรอบแรกไปแล้วรอบหนึ่งวันนั้นพี่ป้อมก็ล้ม
ค่ะค่ะ
ล้มรอบนั้นเสร็จก็ไปเข้ากองก็คือเดินปกติแล้วปกติ น้องมาพูดอีกว่า ตั้งแต่ประกวดนางงามมานะ หรือตั้งแต่ใช้ชีวิตมาในปัจจุบันนะ อยู่ดีๆไม่รู้เป็นอะไรมันอยู่ดีมันแน่นหน้าอกเหมือนจะวูบ เราก็เอาละสงสัยเครียด ตายแล้วฉันกดดันอะไรน้องฉันไปหรือเปล่า
อ่า
ฉันพูดอะไรผิดหรือไม่ดีไปหรือเปล่า ซึ่งเราก็ยังพี่น้องไปยิ้มไปพูดกับพี่จี้
ใช่
พูดมาพูดมา
แต่เราพูด
โอ้แล้ววันก่อนวันที่ประกวดก่อนวันจะประกาศสามสิบคนน่ะ ตอนแรกคิดในใจเลยว่า ยิ้มมันเบี้ยวงานเราอะวันนั้นวันนั้นมีนัดไลฟ์สด
ใช่
ก็คิดนะยิ้มมันเบี้ยวงานเราอะมีอะไรเกิด คือนางอะล้มแต่นางไม่กล้าบอกเพราะนางกลัวว่าถ้าบอกแล้วเราทุกในทีมอะมันจะ
อ๋อไม่กล้าบอก
เสียม
มีประมาณ สามสี่ คนนางกลัวว่าในทีมจะเสียใจ
อือฮึ
นี่ก็เลยนางพอวันที่จะประกาศสามสิบคนนางก็เลยบอกว่าไม่ไหวนะหนูล้มเอ็นฉีกกระดูกข้อเท้าเคลื่อน
ใช่
อุ้ย
ก็เลยบอกว่าเราก็คิดในใจว่า น้องล้มจริงเราพูดพูดตรงจากในใจเรานะน้องล้มจริงไหมวะหรือว่าน้องไม่อยากประกวดหรือว่าเหตุผลอะไร
อือฮึ
จนตอนหลังมาเปิดใจคุยกันนางบอกอยู่ดีนางก็วูบ
ตายแล้ว
จริงวูบจริง
อืม
วูบแบบไร้สาเหตุอยู่ดีก็วูบอะวูบขึ้นมาเองวูบเลยอะ
แล้วเชื่อหรือยังว่าเฮียนป่ะ
คุณคิดอะไรอยู่ฮะตอนนี้
จริงค่ะ
ชอบชอบ
แล้วจนมันยิ้มไม่คุยกับ
มันมี
หนูมาผิดรายการนะหนูต้องไปคนอวดผี
ใบตอง
ชื่อ
อ๋อ
ฉันบอกแล้วแอนนาเธอก็เจอ
ไม่มาคุยกับใบตองเธอ
เจออะไร
แอนนาก็เจอแต่แอนนาอุ้ยแอนนาอุ้ยสวยมากพี่จี้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ฉันเจอแล้ว
ไม่
เออกระเทยไม่เคยได้พักครับผม
แบบ เอ อแค่ฉันบอกเธอ
ไม่มันมีมันมี
นี่รู้แล้วว่าเป็นใคร
แล้ว
มันมีซีน
รู้เหรอ
รู้สิ
มันมันมีซีนหนึ่งมันมีซีนหนึ่ง
นี่ก็โดน
แอนนาเจอ
ที่วันวันแรกวันที่ยี่สิบเก้าวันที่เข้าเก็บตัว
อุ้ยจะเก้าพันแล้วอ่ะ
หนูยังไม่ได้เล่า วันที่จะเดินเข้าเก็บตัวคือหนูเป็นคนมีเซนส์เรื่องเนี้ยหนูมีอยู่แล้ว
อ่า
หนูเดินสวนกับหมายเลขหนึ่ง ขึ้นลิฟต์สิ่งที่หนูเห็นคือเงาดำตามเขา
อืม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอาเข้าไป
เลิศ
เห็นไหมล่ะ
และเป็นคนเดียวกับที่เข้าไปกอดใบตองแล้วใบตองบอกฉันเหม็นมากเหม็นเหมือนหมาเน่าตาย
เห็นไหมล่ะ
หมายเลขเดียวกันเดะ
คนเดียวกันฉันรู้
โอ้ยตายละแสดงว่าคนที่หนูให้โดนคนที่หนู
ไม่ต้องถามแล้วฉันรู้
โปรดใช้
ดูแน่เลย
เห็นไหมก็
วิจารณญาณในการรับ
ในการ
รู้แล้ว
ชม
ชม
รู้แล้วจบรู้
ก็
เป็นความเชื่อ
แล้วจบ
ฉันทักเธอแล้ว
ส่วนบุคคล
แล้วก็เธอในไลน์อ่ะแต่เก้าพันคนอยู่แล้วอ่ะ
ฉันทักเธอแล้ว
แต่พูดไม่ได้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 
ไม่ วันนั้นน่ะจะบอก อันนี้ไม่พูดเนาะเพราะมันจะเดาได้
อืม
ห้ามพูด
อืม
เอาเป็นว่า
ห้ามพูดเลย
มีเหตุการณ์หนึ่งที่เราไปดูนางงามเราไปดูนางงามแล้วก็ดู ทำไมคนนี้สวย
สวยจังเลย
สวยแล้วแบบเนี่ยหันไปคุยพูดเดินพูดได้ว่าสวยไหม สวยจนน่าตกใจ
เสียงอีพุดเดิ้ล
นี่ก็เสียงพุดเดิ้ลเสียงพุดเดิ้ล
ทางทางที่ไม่สวย
เกลียดอีพุดเดิ้ลนะ
เสียงพุดเดิ้ลเสียงพุดเดิ้ล
ทางทางที่ไม่สวยนางงามไม่ได้สวย ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่เรากับพุดเดิ้ลมองว่าแบบ
อ่า
สวยมาก
สวยมากพี่จี้หนูเจอมา
สวยเหมือนคนโดนแบบโดนสะกดอ่ะ ก็ยังคุยกับ พุดเดิ้ลเราพุดเดิ้ลเห็นเหมือนฉันมะ ทำไมเขาสวยจนน่าประหลาดใจสวยแบบโคตรสวยเลยอ่ะ
อ่า
ใช่แล้ววันนั้นเราไม่อยู่นะโทรมาพี่จี้คนนี้สวยมากสวยมากไม่ใช่ถามเพื่อนสิ
แต่จริงๆไม่สวย
ไม่ใช่ถามเพื่อนสิ
เข้าใจ feel ปะแต่จริงๆนะนางเป็นนางงามที่ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่เราก็
อ่า อ่าแต่มันสะกดอยู่ดีก็สะกดอืมอืม
ทำไมเขาสวยสะกดขนาดนั้นวะ
อืมอืม
เอาแค่นี้จบ
ชอบ
จบพอแค่นี้แล้วพอแล้วเดี๋ยวกลายเป็นทัวร์
อ่า